เพื่อนๆคะวันนี้พี่ออนปรียาจะพาเพื่อนๆมาชมน้องขาวทำงานกันค่ะ น้องขาวน่ารักไหมคะ แต่พี่ออนคิดว่าน้องขาวน่ารักมากเลยนะคะ พี่ออนเป็นคนตั้งชื่อเองค่ะว่าชื่อน้องขาวนะคะ เขาทำงานเก่งมากเลยค่ะ ไม่มีวันเหนื่อย แต่มีวันหยุดพักอยู่นะคะ ถ้าแบตเขาหมดเมื่อไหร่ เราก็ต้องไปชาร์จให้เขาค่ะ น้องทำงานเก่งมากเลยนะคะ ค่ะถ้า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำความสะอาดห้องเนาะ ขี้ฝุ่นเส้นผมอะไรพวกนี้เขาเก็บรายละเอียดให้เราดีมากเลยนะคะ เรื่องความสะอาดนี้เนียบมากเลยนะคะ แค่ว่าถ้ามันหมดเราก็ไปชาร์จแบตเป็นสีเขียว แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้แล้วค่ะ แล้วก็ ปล่อยให้น้องทำงานไปค่ะ แต่ต้องปิดประตูไว้นะคะ ไม่งั้นน้องก็จะออกมานอกห้องค่ะ <laughs> แล้วก็เราก็พยายามไม่ใช่พยายามค่ะ คือเก็บ พวกที่มันเกะกะค่ะ ทางเดินของน้องด้วยด้วยนะคะ คือเก็บเก็บรายละเอียดเก็บพวกผ้าพวกอะไรค่ะ เพราะว่าเวลาน้องไปโดนใส่แล้วน้องก็จะติด ขาน้องก็จะติด พอขาน้องติดแล้วน้องก็เดินไม่ได้ไงคะ เราก็ต้องทำที่ทำทางให้น้อง ให้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เราก็สามารถปล่อยน้องไว้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่ จะไปทำงานอย่างอื่นได้ค่ะ เราไปทำอะไรก็ได้ น้องทำงานไปชั่วโมงหนึ่งหรือว่าถ้านี้นะคะ เราก็ปล่อยไว้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยมาดูน้องนะคะ ว่าน้องทำงานน้องพักผ่อนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ เอามาดูค่ะว่า เอ้ย ขี้ฝุ่นเยอะไหม ขี้ดินเยอะไหม เปิดออกมาดูเนาะ ก็แค่ทำความสะอาดแค่นั้นเองค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องไม่บ่นสักคำเลยนะคะ <laughs> บ้านพี่ออนมี สองสาม ตัวค่ะ ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเหมือนพี่ออนบ้างก็หาซื้อได้ค่ะ ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะ เพียงแต่ว่าเห็นว่ามันดีค่ะ ก็เลยเออ เผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้บ้างนะคะ อย่างน้อยบ้านเราก็สะอาด แล้วก็พื้นมันก็ ไม่ไม่มีขี้ดินขี้ทรายเลยนะคะ น้องเขาจะดูดหมดเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะ ค่ะ ก็ชื่อของเขาก็น่ารักสะอาดเลยนะคะ เพราะเป็นคนพี่ออนเป็นคนตั้งเอง ชื่อน้องขาว <laughs> ก็ต้องเออน่ารักดีนะคะ น้องขาวค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆก็อยากได้ก็ ลองไปหาซื้อดูนะจ๊ะ บ้านเราจะได้สะอาดสะอาดเหยียบแล้วก็ก็ สุดยอดเลยค่ะจ้ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องขาว ขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะ ที่มาชมคลิป แล้วก็ให้กำลังใจพี่ออนปรียาด้วยนะคะ คลิปนี้ยาวๆหน่อยนะคะ ก็ ขอ ทุกคนโชคดีมีชัยกันจ้า